อันแรกส่งก่อนไหม
明天有中文课。
เอาสำหรับมึงอัดนะ
哦，对了，
เล่นประมาณตอบว่าอะไรดี
有中文和
เล่นกี่ชั่วโมง
英文
เล่นกี่ชั่วโมง
科目。
กูสนใจก่อนเพื่อนไอสัตว์แล้วถ้าเสร็จแล้วกูจะไม่อะไรมึงแล้ว
他们让你配配对，他们让我选择要翻译的的主题。
你和我在一起吗？
กูหาคำอ่าน
好的，你好，翻译。
มึงช่วยกูหาเลยนะ มึงหา A กูหา B คำอ่านโอเคปะกูพูด
他他
A มึงพูด B ช่วยหาคำอ่านด้วยไปแปลของตัวเองอะ
中语文。
这是对伊你朋友。
เดี๋ยวอ่านอันนี้ก่อนก็ได้
最好
อ่านไอ้นี่ก่อนอะ
把它翻译
อ่านอ่าน
成
อ่าน
英文。
太好好了，
ไออันเนี้ย
这么简单，你来就一下
อืมแต่มึงพูดดี
怎么样？
更好的是在空闲时间就。
好好的朋友。
谢谢。